มาเอาต้นกล้วยออก ต้นกล้วยมันบ่เป็นปีจักเทื่อเลยสิเอาออกมื้อนี้ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ ต้นเตี้ยๆ นึงค่ะ เป็นคักเป็นแน่ ไป มานับซอยแน่ จักหวีเนาะนี่ บักกล้วยเครือนี่ สะออนคัก หลังฝนตกค่ะ ต้นแคใหญ่ไวคักคักนี่ ต้นแคเด้อค่ะ แคอัว แคอัว เครือบักโตน เป็นนิมิตหมายที่ดีจ้า ผู้น่ะเพิ่นเฮ็ดข้างให้อย่างดีเด้อ ยายเลิน โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ นี่ ถ้าแต่ออกหมากก็สิมาเก็บให้เบิ่ง กำลังสิกลับบ้านค่ะ มาสวน พุ้นค่ะ ทางไปถนนใหญ่ค่ะ ตรงนั้นถนนใหญ่ นี่กับรถคู่ใจ นี่บักแตงค่ะ นี่เลี้ยวๆ คัก พุ้น ถนนกะเลี้ยวๆ ค่ะ ทางเข้ากะได้